สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอันดามาตามน้องอันดา น้องอันดาให้ตำลาวมาสองคู่พี่น้องเราก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องเปิดให้ตัวใดคลิปนี้เป็นเลขลาวพัฒนานะคะ วันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกแปดไปรับชมเลยค่ะว่าน้องเปิดให้ตัวใดไปเลยค่ะ
อะไรสวัสดีค่ะเอพี
อ่าวันนี้ วันนี้ไปโรงเรียนไหมคะ ฝนตกเหรอคะ
คุณครูไม่มา
คุณครูมาแต่ว่าฝนตกอย่าทำอย่างนั้นมันลายตาฝนตกหนูก็เลยไปโรงเรียนไม่ได้ใช่ไหมคะ อืมตอนนี้มันพี่น้องเอ้ยฝนตกเด้อทางอยู่ทางจางจังหวัดเดี๋ยวนี้ ทางฝนทางลมนะลูกเนาะ น้องนะน้องอันดาเลยไปโรงเรียนบ่ได้จ้ะไปได้แต่พี่สาวเพิ่นไปแต่น้องนาดา น้องอันดา เอฟ ซี ให้มาตามเลขไหม หนูมีเลขไหมคะเลขลาววันนี้ลาวพัฒนา
อื
วันที่เจ็ด
ม
พฤศจิกายนหกแปดขอแม่นๆนะคะ ตัวไหนคะจะให้
เจ็ด สองสามสอง
เจ็ดสองสามสอง โอเคมีเจ็ดสอง ก็สามสอง เจ็ดสองสามสองหนูชอบตัวไหนมากที่สุดลูก หนูชอบตัวไหนคะ
ชอบสอง
หนูชอบตัวไหนพูดดังๆค่ะ
ชอบเจ็ดสอง
ชอบเจ็ดสอง เจ็ดสองจะมาบนมาล่าง
มาบน
เน้นบนเนาะ เน้นบน พี่ไปรับพี่ดามามาจากโรงเรียนยังคะ
หลับแล้วแต่
รับแล้วเหรออืม
แต่
หนูได้อะไรมาไปรับพี่ดาหนูได้อะไรมาคะ
หนูหนูได้หมักฝรั่ง
ไอ้หมากฝรั่งให้ เอฟ ซี กินแล้วลูก
ค่ะ มันไม่ได้มือ
อ่ะสรุปพี่น้องสรุปเลขของน้องอันดาน้องอันดาลาวพัฒนา เจ็ดพฤศจิกายนเอ้ยเจ็ด วันวันวันนี้วันศุกร์วันที่เจ็ดพี่น้องพฤศจิกายนหกแปดน้องนะน้องอันดาให้เจ็ดสองกับสามสองผมบอกเน้นบนเด้อพี่น้องเด้อ เน้นบน เน้นบนนะคะ ขอให้ออกเด้อน้องอันดาเด้อ ขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องอันดานี่ตำลาวเด้อจ้ะเด้อ นี่ตำลาวลาวพัฒนาเย็นนี้สองทุ่มครึ่งขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องอันดา น้องอันดาเพิ่นบอกว่า ตำลาววันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกแปดเพิ่นให้เจ็ดสองกับสามสองอยู่ในสองคู่นี้เน้นเน้นเจ็ดสองเน้นบนนะคะ น้องอันดาเพิ่นก็ พี่น้องถ่ายคลิปอยู่ดีๆพี่น้องมี เอฟ ซี เพิ่นนั้น มีพี่ผู้หนึ่งพี่น้องเพิ่น เพิ่นส่งของมาให้แม่น้องอันดาส่วนหนึ่งแล้วก็ไปให้แม่จอยกับพ่อไล่ส่วนหนึ่งมาจ้ะเพิ่นส่งไปรษณีย์มีอะไรบ้างนะลูก
มีผ้าห่มด้วย มีผ้าห่มแล้วก็มีเสื้อผ้า
มีผ้าห่ม หรอคะไหนไปดูได้ให้ เอฟ ซี ดูสิลูกว่ามีตรงไหนพี่น้องพอดีมีอัน เอฟ ซี พี่ท่านหนึ่งเพิ่นส่งของมาให้แม่น้องดาน้ำแน่แล้วก็ให้พ่อจอยกับมาไล่พี่น้องมีทั้งผ้าห่ม อันนี้เพิ่นว่าให้เขียนเพิ่นเพิ่นแยกกล่องมาเลยจ้ะอันนี้เป็นของน้อง
อันนี้ แม่อันนี้เสื้ออันนี้เสื้อ
ของแม่น้องกระดากล่องหนึ่ง
อันนี้ของหนูเหรอหรือของแม่
ของแม่แล้วก็ ทางนี้จะเป็นของ ของแม่จอยกับ แม่แม่ไล่กับพ่อจอยพี่น้องบ่รู้ว่ามีหยังเด้อแม่อันดา
ไม่ไม่ของหนู
แม่แล้วแล้วก็
เนี่ยเพิ่นเขียนเพิ่นเพิ่นกำชับมาเลยตายายอยู่หน่อยนี่
แม่แล้วกล่องนี้ล่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็ตายายสองกล่องนี่พี่น้อง
แม่จะเอาไปยังไง
รับของเลยเด้อจ้ะขอบคุณคุณพี่หลายๆ เบิ่งเบิ่งก่อนเด้อจ้ะเพิ่นส่งมาทั้งหมด ทั้งหมดมีสามกล่องเลยจ้ะมาหอดแล้วเด้อเพิ่งมาหอดสดๆนอนเลยจ้ะ
หนูอยากเปิดอ่ะ
แม่จะ
เดี๋ยวค่อยเปิดลูกเปิดแต่ของเรานะของตากับยายไม่เปิดเพราะว่าตากับยายให้ จะให้ตากับยายเปิดเอง
แม่ไหนของเราอ่ะ แม่ไหนของเราอ่ะ
โน่นไงคะโน่น
อันนี้ของหนูหรือของแม่
ของของแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ลูกเป็นผ้าห่มเป็นผ้าขนหนูเพิ่นจะแจ้งแม่น้องอดามาแล้วจ้ะ
ไม่ไม่ใช่ของหนูมีแต่ของแม่อะไรของแม่อะไรของแม่ของแม่
นี่ของคุณตากับคุณยาย จ้ะ
แม่
อะไรก็ของแม่หมด
นี่
ทำไมไม่ส่งให้หนูอ่ะ
นี่ของคุณตาคุณยายเดี๋ยวเบิ่งดู
ทำไมแม่ทำไมไม่ส่งให้หนูมั่งอ่ะ
แม่
คุณอารักษ์นะคะนี่เนี่ยพี่น้อง คุณอารักษ์
พี่เป็นเด็กยังยกได้ด้วย
คุณอารักษ์เพิ่นได้ ตอนนั้นตอนนั้นเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาซื้อโซลาร์เซลล์ให้ตากับยายวันนี้เพิ่นก็ได้ส่ง
เอาใส่อะไรใส่อะไรเข้าไปไว้
ผ้าห่มผ้าแพรมาให้ตากับยายพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อพี่เด้อ โอ้เด็กๆดีใจใหญ่เลย <laughs> นี่แต่ของตากับยาย
ไม่ต้องของแม่
มันหนัก มันหนัก
อะไร
มันหนักไว้ลูกยกไม่ขึ้นเหรอ
อะไรอะไรก็ของแม่ของแม่หมด
มันคือ
อืมไม่ใช่ของแม่มีอันเดียวนอกนั้นเป็นของตากับยาย
อันนี้ของใคร
ของตากับยาย
ของอยาก
เด็กๆดีใจใหญ่เลยได้ได้อะไรคะนะ
อันนี้ของหนูหนูได้อันเดียว
อ๋อในเด้อพี่ พี่อารักษ์เพิ่นส่งผ้าห่มมาให้แม่น้องดาแล้วก็ผ้าขนหนูแล้วก็เสื้อผ้าพี่น้องนี่
แม่จ๋า แม่
นี่จ้ะ
แม่
ห่อเด้อจ้ะนี่
แม่หนูได้แค่ผ้า
อันนี้คือผ้าขนหนู
แม่หนูได้แค่ผ้าห่มสีน้ำเงิน
อืมสวยไหมอุ่นไหมคะ
แม่
คุณอาเข้าไปในกล่องเลยจ้ะ
หนูอยากเข้าไปมัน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 มี
อันนี้อุ่นๆนะผ้าห่ม
อันนี้บ้านพวกหนูว่าบ้านอบอุ่น
อืม
เขาเรียกว่าบ้านอบอุ่น
อันนี้ของตากับยายที่ให้เพิ่นไปให้เพิ่นแกะเอาเองมาจ้ะ
อุ้ย
แล้วก็เป็นผ้าขนหนูส่วนหนึ่งมาจ้ะ
แม่จ๋า
เข้ากล่องเลย
มันอยู่ในกล่อง
มันหนาว
<laughs> อยู่ในกล่องเลย
มันหนาวเกิน
ผ้าห่มอุ่นไหมคะ
อุ่น
อ่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยทำไงคะ
คุณค่ะ
ขอให้พี่อารักษ์สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่ได้ตกตก
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองลูกเนาะ
แม่หนูเป็นอะไรอ่ะ
หนูเป็นอะไรหนูก็เป็นเด็กหญิงนาดาไงคะ
หนูเป็นผี
เดี๋ยวเจ้าจะพี่คุณพี่ได้เด้อจ้ะเนี่ย
ว้าวอันนี้ออกแม่ โย่
เด็กๆชอบใหญ่เลยคุณนะ
อะค่ะแม่
แม่หนูง่างกล่อง
จ้ะ
พี่นั่งกบไม่ได้ว่าทำไม
สรุปเลขของน้องนะอันดานะคะน้องอันดาให้วันศุกร์วันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกแปดน้องอันดาให้ตำลาวเจ็ดสองสามสองพี่น้องเน้น
นะลอง ไม่ไปละ
แม่
เน้นเจ็ดสองนะคะเน้นเจ็ดสองบนพี่น้องเอ้า
ก็อยากกินขนมอีกแล้ววันนี้
ขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องอันดานะคะ ก็ขอบคุณพี่อารักษ์หลายๆที่ส่งเสื้อผ้ามาให้พี่น้อง ตอนนี้ผมได้เด็กๆเด็กๆดีใจใหญ่เลยพุ่นนะ
การครับป้าเอาไปนั่งไม่ได้
อยู่ในกล่องพี่น้องแต่ว่าสองอันก็ของตากับยายเดี๋ยว
แม่จ๋า แม่จ๋า
พรุ่งนี้มื้ออื่นมื้ออื่นแม่นาดาจังสิเอาไปให้คุณตากับคุณยายเด้อค่ะเด้อ
แม่จ๋า แม่
จ้า
มาอันนี้ที่อันนี้ที่กินกับข้าววางวางทุกวางได้เลย
อืม อืม
เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ว่าไม่อิ่มแล้วไปอีกหลบไปกินหมกฝรั่ง
พี่น้องเอ้ยทางไปถ่ายคลิปพี่น้องพุ่นนะ ทางไปถ่ายคลิปบ้านแม่น้องอันดาพี่น้อง ถ่ายตามหายตามหน้าก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ของคำมาเพิ่นก็พระเจ้าก็ไล่งัวพี่น้องไล่งัวเข้าบ้านพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย คำมาแรงมากอะ ทางนี้ก็เข้าพี่น้องเอ้ยนี่ เข้ากันนี่ กลางเดือนหน้าก็สิได้เกี่ยวเก็บเกี่ยวหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เริ่มเรื่องหมดแล้วพี่น้อง เริ่มเรื่องหมดแล้ว เอฟ ซี เอ้ย ถ้าผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปแม่อังดาไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปแม่อังดาไปก่อนเบิ่งเออพอให้หายคิดฮอดบ้านพี่น้อง นี่ช่วงนี้ก็ดูเก็บเกี่ยวข้าวพี่น้องใกล้แล้วนี่ เรื่องอ้อยหอย นี่คำนี้ก็เจ้าก็เลี้ยงงัวพี่น้องก็เจ้าก็ไล่งัวเข้าบ้านคำแล้ว ทางนี้ก็เขา เขาปีนี้ถือว่า บางคนก็งามเลยได้เขาพี่น้องบางคนก็มีแต่หญ้านี่ นี่ถือว่าเขางามพี่น้องนี่ทางนี้ ทางนี้มึงได้พี่น้องเสลายอยู่นี่ มีแต่ก็เขา บรรยากาศพี่น้องเห็นบ่ พ่อเพิ่นก็ไล่งัวเข้าบ้านแล้วจ้ะ มีทั้งเขาทั้งป่าอ้อยแต่ว่าไฮนี่รู้สึกว่าชิมีแต่หญ้าพี่น้องนี่ เขาก็บ่เห็นนะมีแต่หญ้าเด้นี่ ข้าวบ่ค่อยเห็นมีแต่หญ้าเลยตัวนี้ บรรยากาศพี่น้องข้างนี้ ก็ไล่งัวไล่ควายเข้าบ้านเข้าคอกแล้วพี่น้องมื้อเช้ามาใหม่พี่น้อง ชีวิตคนต่างจังหวัดก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เช้ามาแลงมารู้สึกว่าหญ้าหลายคักพี่น้องสองไร่สามไร่เนี่ย